สวัสดีครับกลับมาพบกับเรา BearDong TV
BearDong TV ตอนนี้อยู่ในช่วง BearDong kitchen เวียนหัวเวียนหัว วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ สูตรนี้มาจากคุณแม่ของเราเองนะคะ ที่เปิดร้านอยู่ที่ เมืองไทยนะจ๊ะ มา ตอนนี้มาดูวัตถุดิบของเรากัน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำจากน้ำซุปกันก่อนนะคะ น้ำซุปของเราก็นี่เลยมีกระดูกหมูแล้วก็หัวไชเท้านะคะ เพิ่มความหวานของน้ำซุปนี่ก็ เป็นพวกรากผักชีกระเทียม อันนี้เป็นพริกไทยเม็ดนะจ๊ะ แล้วก็ เครื่องปรุงน้ำซุปของเราก็จะมีผงปรุงรสเกลือน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ อ่าผงชูรสใครใครใส่ใส่ใครไม่ใส่ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ แล้วแต่เลยจ้ะอันนี้ พริกไทยเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราบุบบุบเขานิดนึง ให้เขาเนี่ยพอมีกลิ่นหอม ไม่ต้องละเอียดนะคะ กระเทียมนะคะ แค่บุบๆเขานะคะ ให้พอมีกลิ่นกลิ่นเฉยๆอันนี้เราก็ตั้งน้ำเดือดไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กระดูกหมูกันก่อน แล้วเราก็ใส่เครื่องลงไปมีรากผักชีกระเทียมลงไปนะคะ ปกติเขาเอาห่อผ้านะคะ ผ้าขาววางไว้ แต่เราไม่มีเราก็ใส่ไปเลยง่ายๆ นี่เป็นส่วนของเนื้อสัตว์ของเรานะคะ วันนี้เรามีลูกชิ้นหมู หมูสับ แล้วเนี่ยหมูสับส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราไปทำหมูเด้ง แล้วก็มีไส้หมูนะคะ ไส้หมู เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันเลย ต้มไปพร้อมกับน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ เพราะเราต้องทำตั้งน้ำซุป ต้มกระดูกด้วย จุ่มเลย น้ำเดือดเราก็ใส่ หัวไชเท้า อันนี้ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราชอบ นอกจากน้ำซุปจะหวานแล้วเรายังชอบกินด้วย เดี๋ยวเราจะทำหมูเด้งกันนะคะ หมูเด้งเราก็ง่ายๆเลย เราไม่มีเครื่องปั่นเราใช้ครกแทน มีไข่ เกลือ แล้วก็ อะไรนะเขาเรียกอะไร ผงโซดา แล้วก็แป้งมันนะคะ แค่นี้ เดี๋ยวเราก็ ผสมกัน แล้วก็เราก็ จะมาทำ หน้าตาประมาณนี้นะคะ
ชี
ชิ้นหมูสับ มา
ใส่ลูกชิ้นลงไปนะจ๊ะไปลวกก่อนจ้า แล้วก็ปั้นหมูเด้งจ้า ความเค็มก็จะได้จากมือเชฟนี่เลยค่ะ
เชฟล้างมือจน หนังหลุดออกมาหมดแล้วนะ
ลวกกันดีกว่า เกาเหลาก่อน พิเศษถั่วงอกผักบุ้ง
นี่ของ คุณปอนะคะ
อุ้ยมันเกินแล้วมั้ย เยอะไปไหมเนี่ย
เขาลดความอ้วนนะคะ เขาก็เลยจะไม่กินเส้น
ลวกผักจ้า
ยกค่ะของเชฟ
ผักแป๊ก
ว้าว
เต็มถ้วยแล้วจ้า
ไม่ต้องกินหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วนะคะ ลวกเส้นนะจ๊ะ
จุ่มลงไปเลยในน้ำเดือด
เออ อืม น่ากินจังเลย
ของแบร์ได้แล้ว ต้องลวกแบบราเมง
เส้นจุกๆไปเลย ว้าว
ของมีไม่นอก น้อยไปปะ
อันนี้ใส่หมูสับ ไปลวกในน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ น้ำเราจะได้หวานๆนะคะ ท็อปปิ้งของเรานะคะ หมูสับ ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะไป ปรุงกันเองข้างนอกนะจ๊ะ ว้าว
ให้เขามีหมดเลย
ไส้หมูนะคะ ต้มไว้พร้อมกับน้ำซุป ตอนนี้นิ่มมากๆ แล้วก็ลูกชิ้นกับหมูเด้งนะจ๊ะ น้ำซุปตักใส่ไปเลย
ชิ้นปลา โอ้ย หมูเด้ง
ว้าว มองไม่เห็นเส้นแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ขอหัวไชเท้าหน่อย
ใช่เท้าโอเค เอาไป
โอ้โห อ่า มองไม่เห็นเนื้อแล้ว
เอาไป หมูเด้งหมูเด้งไหนนะ แล้วนี่ก็คือเครื่องปรุงของเราจ้า
ใช่ เพิ่มความอร่อยให้กับก๋วยเตี๋ยวของเรา
เย้เวลาแห่งความสุข
ชิมน้ำซุปกันนะคะ ชิมก่อนปรุงนะคะ ทุกครั้ง อืม อร่อยแล้วไม่ต้องปรุงเลย อร่อย
โอเค มีขนมจีบเป็นของแถม ก๋วยเตี๋ยวปลาดองคือเครื่องแน่นมาก จุกๆ ขอใส่พริกนิดหนึ่งได้เปล่า
ได้ พี่ขอเติมน้ำอีกหน่อย
ตามบาย
โอ้โห ของปอของปอปรุงเป็นต้มยำแล้วนะจ๊ะ
อืม
รู้สึกว่าเรากินแบบต้มยำดีต้มยำต้มยำงั้นกินน้ำใสครึ่งชามก่อนเดี๋ยวกินต้มยำครึ่งชาม
อืม จุกไปไหม ถ้ากินชนะเลิศ อื
อื
ม
ม อร่อย
เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ เขากินยั่วหน้ายั่วใจมาก
อร่อยมาก
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
บาย
บ๊ายบา ย